เล่นคนละสามครั้งนะครับมาพี่บัง
มามาโนโน
โอ้ยทีเดียว
โอ้ย
โอ้ย
Sorry ass D J.
ทุกคน เมื่อกี้เรา ยิงจับผงแล้วนะก็สรุปว่า มีทั้งเก็บเสียงแล้วก็ไม่เก็บเสียง รอบนี้พี่แมนเขาพัดนี่เขามัดยางพวงมาจากบ้านเลยนะทั้งหมดเอามา สามพันห้าร้อย อัน ตั้งสามขวดเดี๋ยวมาดูกันว่าใครแม่นกว่าเพื่อน แต่ว่าดูจากการรู้ยางพวงแล้วนี่ น่าจะเชี่ยวชาญอยู่นะทุกคน นี่ทุกคนอ่าบ้านบางบ้านก็จะเรียกแม่ควบ
แม่ตีควบ
บ้านบังเอียดก็เรียกลูกควบ แต่ว่าถ้าว่าเป็นลูกกบมันลูกออส เดี๋ยวเราไปยิงกันเลยทุกคนไป รู้ไปนี่ทุกคน
อืม
ใส่เสื้อนี้แล้วทรงพลัง
อ่าใช่ นะ
ทรงพลังเลย
ล่าสุดห้าเมตรสี่สิบนะเอ้ย
อืม ห้าเมตรสี่สิบ
ของเงียดไม่ไป ลอย มามาเอาพี่
ใส่แค่อันนี้ก่อนนะ พูดพูดเดี๋ยวพี่ก้อยทีหลัง โอเค
อืมตากล้องมืออาชีพเลยนะ
อ่าโอเค มาพี่บัง
ได้แล้วเนาะอืม
จัดเลยน้อง อันนี้จัดเบ็ดเก้า
มา
ไปลงน้ำมันเรียบร้อยเลย
จัดเบ็ดไปเลย จัดเบ็ดไปเลย
ได้ไหม
เอา
เอาใครเอาสีไหนใครเอาสีไหนเลือกเลยครับเดี๋ยวผมเอาสีสุดท้ายเอง
ไม่เอา มาเงียดเลือกก่อนเงียดชอบสีแดง
อ้าวมีมีหลายลายมีคนละลายเลย
ได้สามอันเลยเหรอ
คนละลายสามอันพี่บัง
สามอันทุกคน
สามขวดนะ
สีแดงแดงนิดไปก่อน
สีแดงแรงฤทธิ์
ให้เจ้าของช่องเปิดดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเราต้องนี้ดิ
เฮ้ย
แดงเขียวเหลือง
มาสามอัน
เฮ้ย
นี่ไงแดงเขียวเหลือง
เฮ้ยคุณพ่อ
เอาพอ
เฮ้ย
โอเค
โอเค
คนละสามตัว เล่นคนละสามครั้งนะครับมาพี่บัง
มามาโน่โน่ตรงนี้ตรงนี้
พี่แมนเอาสีเหลืองล้วนนะครับของพี่บัง
ของพี่เอียดสีแดงผมเห็นแล้วมากสวย
พี่บังเอียดนะครับผมแม่แม่ แม่กันอ่ะ
อ่า
ทั้งหมดมีหกคนนะครับผมที่จะแข่งนะครับผมมีพี่บังเอียดนะครับผมมีพี่แม็กมีพี่นนท์มีพี่แมนนะครับผมแล้วก็มีคุณแม่นะครับผม ไอ้คุณพ่อด้วยหกคนหกคน
อุ้ยตั้งไว้อย่างดี
เหลืองแดงเขียวครับผม
ระยะนี้คือ
กี่เมตร
ประมาณสี่
สี่เมตรสี่เมตรครึ่งได้
สี่เมตร
เฮ้ย
สี่เมตรนี่คือระยะตึงไหม
ไม่ตึงครับแบบปกติ
ผมยิงไม่โดนสักอันอ่ะ
หรือว่าเราจะเพิ่มไปตรงนู้น
เพิ่มดีกว่ามั้ง
อะ
เพิ่มไหม
แล้วแต่ได้หมด
เพิ่มไหมทุกคนว่าเพิ่มไหม
ได้หมด
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มดีกว่า
อ่า
เพิ่ม
สี่เมตร
ไม่เอาเอาเอาอันเดียวไปก็ได้ไปตั้งไว้ตรงนู้นเลยสองอันนี้ไว้ตั้งนี้ก็ได้
มันจะล้มเหรอ
โอเค
อ่ามันจะได้เช็คระยะ
อันอันนี้ง่ายนะระดับง่ายนะ
อ่า
ถ้าสองคนนี้ไม่ล้มไม่ต้องยิง
ไม่ต้องยิงเลย แต่แลตรงแล้วมันเห็นว่าหน้าไม่ล้ม
จังก็นอนเลยพี่
ได้ไหมกลางไหม
นู้หัวโกงนู้
เฮ้ยของแท้อ่ะคุณพ่อบอกมันยังใกล้ไปนะ
กลางกลางไหม โอเค
ไม่
โอเคไป
เอาใครไปก่อน
ให้คุณพ่อเปิดด้วยดีกว่า
เอาขอเปิดไปเลยไหม
ไปยิงไม่โดน
ขอเปิดเลย
เดี๋ยวไปยืนฝั่งนี้
ซ้ำซ้ำครั้งซ้ำครั้งล้วนเลยนะ ฝั่งฝั่งนี้เลยไง เออฝั่งข้างหลังยืนได้ปะ
โอ้
แล้วไปยืนที่บางจากก็ได้
ล้มนะระวังนะ
มายึดตรงนี้นะ
ระวังนะพี่
เอาได้ได้ใช่ไหมพี่ระวังนะ
พี่แม่เลย
พี่ระวังนะ
ระวังนะเล่นด้วยนะเออดินมันจิ
โอเค
นี่ของคุณพ่อคุณพ่อเป็นคุณพ่อคนแรก
ตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย วอร์ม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 
อากี้อากี้
รอรอรอ
หลอกหลอกมีการหลอก
โอ้
เฮ้ยของไกลก่อนเลยคุณพ่อเฮ้ย
ย เดียว
ดอกแรกไม่โดน
เฮ้ยกินขาลาวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไว้ไกลเลยอ่ะ คือเขาไม่สนอันอันข้างเลย
เอาพ่อยิงกันไกลเหรอเนี่ย
ไม่ พ่อเล่นกันไกลเลย
ใช่ เราเก็บแต้มเราเก็บไปทีละช็อตอ่ะ
ไอ้พี่กันใจ
เออ
กระสุนหมดแล้วป่ะ
อันไกลนี่สิบแต้มเลยนะสิบแต้มวันนี้ห้าห้า
ยังไง
เฮ้ยเรียบร้อย
เจ้าของช่องเจ้าของช่อง พี่แมนนะพี่แมน
ยิงคนได้คนคนไกลหน่อย
ไม่ทุกขวดเลยสามอันคือไล่ล้มสามขวดเลย แต่ว่าไอ้อันไกลมันได้คะแนนเยอะไง
เรายิงขวดขวดใกล้ก่อนดีกว่า
เอาเอาเอาเท่ก่อนเอาเท่ก่อน
ไปเอาเท่ก่อน
ถ้าถ้าไม่โดนนี่
เอายัง
เอาเลย
เอาเลย รับไป
เฮ้ย
เล็งไกลก่อนเล็งไกลก่อน
นี่เราล้มอันแรกเราก็ชนะเลยนะ
ไอ้ยะมีนั่งแล้วรอบนี้
โอ้ยเอาจริงแล้ว
มีท่าแล้วมีท่าแล้ว
ยังไง โอ้
เฮ้ย
ย
มีลุ้น
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยไม่โดนสักลูกนี่
ขวดใกล้แมวกันขวดใกล้แมวกัน
นี่มีลุ้นแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเป็นมังไงจริงขวดได้แล้วแหละมันล้มแน่นอน
ยังไงโอ้ยมามามา
เอาพี่เป๊กก่อนพี่เป๊กก่อน
ดูดูดู
เฮ้ยไม่ต้องมือวะ
ดูดูดู
อันนี้
เอ๊ะสงสัยเด็ดพี่บังแล้วรอบเนี้ย
ดูดูดูแม็กเกอร์แม็กเกอร์
ดูไว้
โอ้ยทีเดียวเว้ย
โอ้ ย โอ้ตึงเกิน
ไปกลับบ้าน
มา มามา
ตังที่ดังตัง
ไม่ต้องตั้งเลยแม็กแม็กยิงก่อน
เอามาเนี่ย
เล่นเร็วเว้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิงอ่ะดอกนี้ไปเลย
ไปเลยพอ
ถ้าล้มสามไม่เท่เลยนะ
โอ้
โต๊ะไปยิงมันทำไม
ย โอ้
เฮ้ยกับสอง สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เอาไปดูพี่นนท์กันไปดูพี่นนท์
บังเอียดนี่ปิดท้ายใช่ไหม
บังเอียดปิดท้ายว่าบังเอียดไม่ใช่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ เนี่ยนั่งลุ้นอยู่ว่ายิงได้ไหม
นั่นยังพวก
แต่ตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่รู้เรื่องนะ
ครบเลยครบเลย
โอ้ยเรียงไปเลยทีละลูก
หนี
เอานะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยดอกแรกก็มาเลย
มีการเรียงครับ
ลูกไปใช่ไหม
ลูกลูกใต้ก่อนใช่ไหม
โอ้ยบังอย่าทำลายสมาธิ <laughs> บังอย่าทำลายสมาธิอ่ะ <laughs> โอ้
เฮ้ย
ย
เดียวเลยโอ้ ยิงไหมครับ ยิงยิงยิงเป็นไหมครับ
ไปซ้ายขวาเลย
เอาแม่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 
ห้า เดี๋ยวไอ้ก็ไม่ก่อนนะก็ไม่ก่อน
โอ้มันเหลือซ้ายขวาเลยไปซ้ายขวาเลยพี่
เออยืนนี่ ตรงไหนก่อนก็ได้
ได้พี่ได้พี่
โอ้ยโอ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน คุณแม่ส่ง
ตกรำด้วยระบาด
มาแล้วทำไม
ยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เบาจังเบาจังหยอดจัง
นี่คุณพ่อเริ่มคิดหนักแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยตอนนี้แม็กเกอร์น้ำอยู่สองขวด
เฮ้ย น้ำอยู่นะน้ำอยู่นะพี่บังเอียด
เอามาดูกันมาดูพี่บังเอียดแล้วนะ
มาทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามา
พร้อม
โอ้ยโอ้ย
เล่นโคนเลยเล่นโคนเลย
ตายแล้วเราเนี่ยตายแล้ว
ต้องใจแล้วพี่
เดี๋ยว
อีกทีอีกที
อ่อนไปเลยนะ
ไปเลย
ไม่นั้นไม่เกินเอา
มันไม่ท้าทาย
เฮ้ยโดน
ยกมือให้คนนี้เลยทุกคนคนนี้แชมป์ กลับบ้านไป ครับ
ไม่เกิดนะเราด้วย